หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ไป เข้าหลัง แต้มมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 มา ช้ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ไป เส้นสุดท้ายมาเร็ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ไป ยกขึ้นด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ไปครับ